ยินดีต้อนรับคณะศึกษานิเทศก์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครปฐม ในการติดตามประเมินผลการศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และสนับสนุนการตรวจราชการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเด็นการนิเทศติดตามและประเมินผล หนึ่ง การส่งเสริมการเรียนรู้อาชีวศึกษาทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาส่งเสริมให้ครูพัฒนาแพลตฟอร์ม การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการจัดการเรียนการสอน วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม ได้ส่งเสริมให้ครูผู้สอนนำแพลตฟอร์มการเรียนการสอนออนไลน์ เช่น YouTube และ Google Classroom รวมถึงสื่อการสอนของตนเอง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความหลากหลายในการเรียนรู้ของนักเรียน นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบงานห้องสมุดที่รองรับการเข้าถึง อีบุ๊ก และ เอบุ๊ก เพื่อสนับสนุนการค้นคว้าหาความรู้ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งวิทยาลัยยังมีแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะทางวิชาการของนักเรียน โดยนำโครงการพิซซ่ามาช่วยในการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน ในด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในระดับสากล หนึ่งจุดสอง สถานศึกษามีโครงการกิจกรรมส่งเสริมการจัดการอาชีวศึกษาเพื่อคนทุกช่วงวัย Vocational Education for All วิทยาลัยมีการดำเนินงานด้านทวิภาคี โดยมีหลักสูตรทวิศึกษาห้องเรียนอาชีพ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะวิชาชีพ และการศึกษาควบคู่ไปกับการฝึกปฏิบัติในสถานประกอบการ นอกจากนี้ยังมีการดำเนินงานโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน เช่น การอบรมให้กับช่างชุมชน เพื่อเสริมสร้างทักษะและพัฒนาความสามารถในการประกอบอาชีพให้กับประชาชนในท้องถิ่น อีกทั้งยังมีแผนกวิชาช่างยนต์ที่ได้ดำเนินโครงการอบรมร่วมกับกรมการสัตว์ทหารบก โดยจัดอบรมทักษะวิชาชีพให้กับเด็กสถานพินิจ เพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาทักษะและสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ สอง ปฏิรูประบบอาชีวศึกษาและพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดการศึกษาระบบทวิภาคี โดยแบ่งการศึกษาเป็นสองระดับ ได้แก่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จำนวน สอง สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์ และสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จำนวน ห้า สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาไฟฟ้า สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และสาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า โดยมีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับสถานประกอบการ เพื่อให้การฝึกประสบการณ์การทำงานของนักเรียน เกิดความเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ วิทยาลัยมีการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศ ทั้งก่อนและหลังการฝึกประสบการณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน เข้าใจถึงการทำงานในสถานประกอบการ และเสริมสร้างทักษะการปฏิบัติงานอย่างเหมาะสม รวมถึงมีการนิเทศติดตามการฝึกประสบการณ์ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อประเมินผลการฝึกและให้คำแนะนำในการพัฒนาทักษะต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ สองจุดสอง มีแนวทางการขับเคลื่อนระบบคลังหน่วยกิตอาชีวศึกษา เครดิตแบงก์ ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรห้องเรียนอาชีพ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนในระดับมัธยมศึกษาได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ โดยหลักสูตรนี้มีจุดมุ่งหมายในการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในด้านทักษะอาชีพ ที่ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงาน และอุตสาหกรรม โดยการเรียนการสอนจะเน้นการฝึกปฏิบัติจริงในสภาพแวดล้อมที่มีการใช้งานจริงของสาขาวิชานั้นๆ นักเรียนจะได้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและการฝึกฝนทักษะด้านต่างๆอย่างครบถ้วน สองจุดสาม มีระบบการแนะแนว การเรียนและสร้างเป้าหมายชีวิตให้กับผู้เรียนอาชีวศึกษา โคชชิ่ง วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม มีการดำเนินงานแนะแนวเพื่อช่วยเหลือนักเรียนและนักศึกษาในการตัดสินใจเลือกเส้นทางทางการศึกษาต่อ โดยมีการจัดกิจกรรมแนะแนวโดยรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนและนักศึกษารุ่นเก่า สามารถแบ่งปันประสบการณ์ในการเรียน การเลือกสาขาวิชา และแนวทางการพัฒนาตนเอง เพื่อเป็นแนวทางและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนและนักศึกษารุ่นใหม่ นอกจากนี้ แผนกวิชายังมีกิจกรรมการศึกษาดูงาน ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงในสถานประกอบการ สาม เสริมสร้างอาชีวศึกษาแห่งความสุข ปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สามจุดหนึ่ง กำหนดนโยบายสถานศึกษาแห่งความสุข ดำเนินการโครงการห้องเรียนดีและสุขาดีมีความสุข เป็นโครงการที่วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมได้ดำเนินการเพื่อยกระดับคุณภาพการเรียนการสอน และเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน โดยแผนกวิชาต่างๆ ได้จัดเตรียมห้องเรียนที่มีความพร้อม ทั้งทางด้านเทคโนโลยีและอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัย สามจุดสอง มีแผน มาตรการ และแนวปฏิบัติสถานศึกษาปลอดภัย และวิทยาลัยสีขาว วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับอันตรายและผลกระทบจากยาเสพติด รวมถึงการส่งเสริมให้บุคลากรและนักเรียนมีส่วนร่วมในการป้องกันและต่อต้านปัญหาดังกล่าวอย่างจริงจัง สามจุดสาม จัดกิจกรรมส่งเสริมการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด ดำเนินโครงการสร้างเครื่องบำบัดน้ำเสียด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์ เพื่อแก้ไขปัญหา ปรับปรุงและฟื้นฟูคุณภาพน้ำอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวยังสอดรับกับโครงการสถานศึกษาสีเขียวของวิทยาลัยที่มุ่งเน้นการใช้พลังงานทดแทนและการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน สี่ พัฒนาทักษะและสมรรถนะวิชาชีพกำลังคน Skill Certificate สี่จุดหนึ่ง มีโครงการกิจกรรมพัฒนาสมรรถนะกำลังคน ตามแนวทางเพิ่มพูนทักษะ Reskill พัฒนาทักษะ Upskill และการเรียนรู้ทักษะใหม่ New Skill วิทยาลัยได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบทวิวุฒิไทยจีน ในแผนกวิชายานยนต์ไฟฟ้า โดยมีความร่วมมือกับวิทยาลัยโปลีเทคนิคถังซาน สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นการสร้างเสริมความรู้และทักษะให้กับนักเรียนในการศึกษาด้านเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าในระดับสากล นอกจากนี้ แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ยังได้ดำเนินการพัฒนาทักษะด้านภาษาจีน ผ่านโครงการห้องเรียนขงจื้อ โดยมุ่งเน้นการเสริมสร้างความสามารถทางภาษาให้กับนักเรียนในระดับพื้นฐานจนถึงขั้นสูง สี่จุดสอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนฝึกอบรมวิชาชีพ เพื่อรับรองมาตรฐานวิชาชีพ Skill Certificate และคุณวุฒิวิชาชีพ ได้ดำเนินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอาชีวะ ให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงาน อีกทั้งยังได้ดำเนินโครงการเตรียมความพร้อมสำหรับการทดสอบ วีเน็ต ซึ่งเป็นการทดสอบมาตรฐานวิชาชีพ ที่กำหนดให้นักเรียนนักศึกษา ระดับชั้น ปวช สาม และ ปวส สอง ต้องเข้ารับการประเมินมาตรฐานวิชาชีพ สี่จุดสาม ส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn และเสริมสร้างความเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคนครปฐม ได้ดำเนินการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอาชีวศึกษาในการเป็นผู้ประกอบการ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะและความรู้ในการเขียนแผนธุรกิจ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในการเริ่มต้นธุรกิจของตนเองในอนาคต นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมศึกษาดูงาน โดยพานักเรียนไปเยี่ยมชมธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ได้แก่ หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดี และบริษัทหงทองออโต้แก๊ส ซึ่งเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงในภาคธุรกิจ และการดำเนินงานของผู้ประกอบการที่มีความเชี่ยวชาญ ห้า พัฒนาภาคีเครือข่าย และสร้างพลังความร่วมมือ ห้าจุดหนึ่ง มีรูปแบบความร่วมมือในการจัดการอาชีวศึกษา ได้ดำเนินการจัดทำข้อบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู สถานศึกษากับสถานประกอบการ ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยมีวัตถุประสงค์ในการสร้างความร่วมมือทางวิชาการ และการฝึกอบรมที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาทักษะวิชาชีพ และเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน ในการเข้าสู่ตลาดแรงงานในอนาคต ห้าจุดสอง การดำเนินงานตามกรอบความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย Active เอ็ม โอ ยู or เอ็ม โอ เอ ได้ดำเนินการโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาเพื่อยกระดับครูฝึกในสถานประกอบการ โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฝึกงาน และพัฒนาศักยภาพของครูฝึกในสถานประกอบการ หกจุดหนึ่ง มีการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร สู่การเป็นบุคลากรอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง ดำเนินการจัดโครงการอบรมครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยมีการประชุมประจำเดือนทุกเดือน เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน และการทำงานของครูและบุคลากรในวิทยาลัย ซึ่งในการประชุมดังกล่าว ยังเปิดโอกาสให้ครูที่ได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติราชการ เข้าร่วมการอบรมในกิจกรรมต่างๆ ได้นำเสนอผลการไปราชการ หรือการอบรมที่ได้เข้าร่วมให้กับครูและบุคลากรในที่ประชุม เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ และแนวทางในการพัฒนาการศึกษาและการปฏิบัติงาน เจ็ด เสริมสร้างภาพลักษณ์อาชีวศึกษายุคใหม่ เจ็ดจุดหนึ่ง จัดกิจกรรม Fix It จิตอาสา ซึ่งเป็นโครงการที่มุ่งเน้นการให้บริการซ่อมแซม และดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในชุมชน โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีโอกาสฝึกฝนทักษะการปฏิบัติจริง ในการซ่อมแซมและดูแลรักษาอุปกรณ์ที่ชำรุด เจ็ดจุดสอง จัดกิจกรรม Soft Power อาชีวศึกษา ได้เข้าร่วมกิจกรรมในโครงการ นครปฐม Education Soft Power Make Career and History ซึ่งเป็นมหกรรมการศึกษาภายใต้หัวข้อ เรียนดีมีความสุข และย้อนรอยประวัติศาสตร์ โดยมุ่งเน้นการสร้างโอกาสในการพัฒนาการศึกษาของเยาวชน และสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในจังหวัดนครปฐม นอกจากนี้ยังได้ร่วมงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดนครปฐม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญที่มีความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครปฐม ในการนี้ยังมีการจัดกิจกรรม เรียนดีมีความสุข สู่อนาคตที่สดใส ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ กลุ่มบริษัทเซ็นทรัล และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน เจ็ดจุดสาม จัดกิจกรรมเชิดชูเกียรติศิษย์ สร้างต้นแบบรุ่นพี่อาชีวะ Senior Idol วิทยาลัยได้จัดโครงการมอบเกียรติบัตรให้แก่ศิษย์เก่าดีเด่น และศิษย์เก่าผู้ทำคุณประโยชน์ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและยกย่องผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและวิทยาลัย โดยในการจัดงานนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ เพื่อเผยแพร่ผลงานและความสำเร็จของศิษย์เก่า ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์และความภูมิใจในความสำเร็จของศิษย์เก่า ที่ได้ร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชุมชนและสังคม แปด เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการอาชีวศึกษา แปดจุดหนึ่ง ยึดหลักธรรมาภิบาล และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติราชการ วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม มุ่งเน้นการดำเนินงานอย่างมีความพอประมาณ โดยยึดหลักเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในการบริหารจัดการ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา และคณะกรรมการบริหารสถานศึกษาอย่างชัดเจน เพื่อให้เกิดการจัดการที่เป็นระบบและโปร่งใส นอกจากนี้ยังมีการประชุมที่เปิดโอกาสให้บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น แปดจุดสอง ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการบริหารจัดการอาชีวศึกษา ได้ดำเนินการนำระบบ อาร์ เอ็ม เอส มาใช้ในการบริหารจัดการงานสารบัญและงานกิจกรรมต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ โดยระบบดังกล่าวช่วยในการจัดการข้อมูลและเอกสารที่เกี่ยวข้องให้เป็นระบบ นอกจากนี้ระบบ อาร์ เอ็ม เอส ยังถูกนำมาใช้ในการเช็คชื่อเข้าแถวของนักเรียน ในด้านการประเมินผลและวัดผลการศึกษาของนักเรียน วิทยาลัยได้มีการนำระบบสทศูนย์สอง มาใช้ในการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน นอกจากนี้ยังได้มีการนำระบบบริหารจัดการฐานข้อมูล การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ดี วี อี Data เพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลและบริหารข้อมูลของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการระบบทวิภาคีอย่างมีระบบ วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม บริหารงานภายใต้แผนพัฒนาประเทศ นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ แผนพัฒนาจังหวัด เพื่อมุ่งเน้นผลิตและพัฒนากำลังคนให้มีสมรรถนะสูง ก้าวทันเทคโนโลยี สวัสดีค่ะ